ท่องศัพท์วันละนิด จิตแจ่มใส ท่องศัพท์วันละสิบคำ
Mail carrier. Mail carrier.
บุรุษไปรษณีย์
Marker. Marker.
ปากกา สิ่งที่ใช้ทำเครื่องหมาย
Marry. Marry.
แต่งงาน
Meal. Meal.
มื้ออาหาร
Menu. Menu.
รายการอาหาร
Meter. Meter.
เมตร
Microwave. Microwave.
เตาไมโครเวฟ
Minute. Minute.
นาที
Miss. Miss.
คิดถึง พลาด
Mix. Mix.
ผสม รวมกัน วิดีโอสอนคำศัพท์ฟรี สำหรับท่องคำศัพท์ด้วยตัวเองทุกวัน ถ้าอยากเก่งคำศัพท์ อย่าลืมเข้ามาฟังทุกวันนะคะ